ถืกเป็นถืกนั่นแหละมั่นใจเจ้าของคัก แต่ว่าแต่ว่าเจ้าของนี่มั่นใจละ
มันก็ อืม
หมดพันกว่าบาทอยู่เลยล่ะ
โอ
โอ้้
ถ้าถือบ้านนี่ก็
ได้ตั้งหลักตั้งใจแล้วว่าที่
เนาะ
เฮ็ดเอาซื้อสารมาให้เงาะ
โอ้ อืมอยากอยากตั้งศาลให้
อืม
อืม
ผีเด็กน้อยเนาะ
เจ้าของตั้งใจไว้แล้ว
ครับ
ก็เลยสิเฮ็ดให้มันสมความเว้าเจ้าของ
ตัวเดียว
มั่นใจเพราะมั่นใจเต็มร้อยเลยล่ะเลขงวดนี้สิบ่ออกต่ำสิบ่ออกสูง
อยู่กลาง
อืมอยู่กลางๆก็คือ
อยู่กลางๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ๆพี่มาพี่มาพี่เอาขอลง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 นี่ลงนี่ลงนี่ลงนี่เอาลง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 โอ้ยคอยมาถ่าเจ้าตั้งแต่
ก็หาเฮ็ดงานกับพ่อเรา
เอาแอบ
แค่ก่อนครับ
มาพี่มา
ไปหาเกียงปั่นไฟ
เอามามาลงมาก่อนลงมา
เจ้
มัน
ก่อน
เอาโอ
เฮ็ดงาน้ฝรั่งอยู่ข้างผู้น่ะหมองปากท่านเรา
เกครับ
ไปสองรอบแล้วค่อยน้ำหาที่พูนา
ทาง
น้ำหาไปหอดน้ำหนอง
ไป
ฮะ
น้ำน้ำหยังพุ่นน่ะเพิ่นว่าไป
หาเกียงปั่นไฟ
ฮะ
ไปหาเกียงมาปั่นไฟมา
เอา
เชื่อมเหล็ก
แต่
มันไว้ไฟปั่น
มาถามโค้งสุดท้าย
เว้าดังๆนี่เด้อบาดนี้
พี่น้อง FC มันคอมเมนต์มาหลายว่าพ่อใหญ่สมพงษ์ก็บอกคอยแท้
เออ เออ
เป็นจังใดงวดนี้มีความมั่นใจซ้ำใด มีความฝันเพิ่มเติมบ่พี่น้อยมาเข้าฝันอีกบ่บอกให้พี่น้องฟังแห้งๆแน่งวดนี้
โอ้ฝันก็ฝันอยู่มัน
เราเอาอยู่บ้านเราบ่กล้าเว้าแฮง
ก็ฝัน มันก็ฝันดีอยู่เด้ล่ะ
อู้ฝันดีติ
เออขอทายด้วยล่ะ
เขาไปหายายเบิ่งหันเราก็บอกว่าฝันดีอยู่ว่าซั่น
อืม
ฝันจังใดฝันว่าเขาฝันว่าจังใดครับ
ฝันว่าจั่งใด
ก็ว่าฝันดี
เราก็ฝันว่าหมู่พวกพาไปเอาบุญเอาหยังเขาก็หามแห่โยนขึ้นถึงหานหมอลำม่วนกุ๊บ
โอ
เออ้ พอมือแรกกัดมือซื้อมามือแรกก็ฝันว่าเขาเอาสอยเอาหยังว่าของข้อให้
โอ้ฝันว่าได้สวยก็สิมีโชคนั่นตัวนี้
อืมแต่เก่าเป็นจั่งซั่นแล้วบ่พลาดแล้ว
บ่ผ่านแล้วบ่คันฝันแบบนั้นนะ
อ่า
เอาเว่าก็เว่าเถอะ
อืม
งวดที่ผ่านมานี่สี่ห้านี่
บ่
สี่ห้าเนี่ยเอางวดที่จะถึงนี่สี่ห้านี่พี่เด็กน้อยมาบอกหรือว่าเป็นความฝันของพ่อสมพงษ์
กับเจ้าเก่าละ
เจ้าเก่า
เจ้าเก่าหมายถึงเด็กน้อยนั่นบ่
อืม เออ
เพิ่นมาบอกคือเก่า
เออ
เห็นเด็กน้อยคนเก่าแมันบ่
คนเก่า
อืมอันเป็นจังไดกว่า อันเมื่อยติคือบอกบ่แห้ง
อืมเมียตัวมื้อ
เรา
เออ
นี้เฮ็ด
อ่า
พี่น้องว่าพ่อใหญ่สมพงษ์ก็บอกคอยแท้เนาะนะมีแต่เสียงแอดมินบอกอยู่กากกากใช่ไหมอืม
อ่า เอาบัดนี้บ่แห้งๆรถบัดนี้อยู่
เออบ่อยู่กลางทงนี่บ่ต้องอืม
อยู่กลางถนน
บ่ต้องเกรงใจไผ
อยู่กลางถนนแล้ว
เว้าแห้งๆโลด
มันก็มั่นใจเจ้าของนั่นล่ะแต่ว่าผู้อื่นก็ แต่ว่าพื้นเจ้าของนี่ว่าว่ามันเต็มร้อยเลยแหละ
ลอยเลย
เดี๋ยว เท่าความไปหน่อยหนึ่งเฮามาตามพอสมพงษ์เนี่ยคลิปคลิปก้อนนี่เนาะพอสมพงษ์บอกตัวเดียวสี่หาแม่นบ่
เออ แม่น
แล้วที่นี่ความฝันเพิ่มเติมเนี่ยความความฝันไหมเนี่ยที่ที่ว่าฝันว่า อันหมู่หามอีหยังขึ้นเวทีอหยังมวนกุ๊บแล้วก็อันว่าได้ใส่สอยใส่หยังนี่ไหม เป็นจังไดเว้าให้ฟังหน่อยครับ
มันก็ก็ซื้อเลขไว้แล้ว มันก็ฝันดีจังซี่มันก็แตะเก่ากับ
อืม
ได้เงินล้วนแล้วล่ะก็มั่นใจบ่ตัวอื่นบ่ได้สนใจอิหยังทั้งสิ้นมั่นใจเจ้าของ
หมายถึงว่าตัวเลขนี่ยังเป็นตัวเก่าอยู่ตัวเก่าอยู่
ตัว ตัวเขา
สี่หาคือเก่า
สี่ห้าตัวเดียว
อืม
บ่มีเพิ่มเติมอีก
ไม่มีเพิ่มเติม
บ่มีตัวใดอีกเลย
แต่คันที่เพิ่มเป็นคันผู้มักเลขสามตัวครับ คือเจ็ดสี่ห้า
อืมเอาเจ็ดใจ
เจ็ดใส่
เออ
ก็จะเป็นเจ็ดสี่ห้า
เท่านั้น
ผีน้อยบ่มาเข้าฝันอีกตัว
มามาเที่ยเดียวมา
มาเทียเดียว
มาทีเดียว
มามือเดียวคือ
เทื่อเดียว
มามือเดียวเทียเดียว
จบเลย
มาทีเดียวจบเลยแม่นบ่ครับ
แมน
อืมผีน้อยนี่เพิ่นจะให้สิบห้างวด
ว่าจั่งสั้นละ
อันนี้เป็นงวดที่ห้างวดที่หกที่เพิ่นให้นี่
งวดที่หก
งวดที่หกแล้ว
งวดที่หกแล้ว
ที่หก
อ๋อ
ถือถือถือมานี่หางวดติดแล้ว
ถึงมาหางวดติด
เขามานี่
มันมันมีตัวอื่นตัวเดียวดอกคือจังงวดก้อนก็บอกเก่งๆตัวเดียวจั่งสั้นละ
ตัวเดียวหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก็บตัวเดียวเท่านั้นละ
อืม
บอกแล้วก็ไป
บอกแล้วก็ไปว่าเต
เออว่าเออเอาไปโอ้เดี๋ยวยังโง่ง่วกลับขึ้นมาอย่าลืมเด้อล่ะสิบเจ็ดมันก็ยังว่าอีกอยู่
อืม
อย่าลืมเป็นลูกขึ้นเขียนไว้ยังขึ้นเลยแหละ
ขึ้นเขียนไปเลย
อืม
เออ
สิบเจ็ดตัวเดียว
เอาพี่น้องบ่ได้เปลี่ยนแปลงบ่มีเพิ่ม
ว่ามีเพิ่ม
จังไดก็บ่เพิ่มแล้ววะ
ถือเป็นถือ
ถึกเป็นถึก
อืมเท่านั้นแหละมันใจเจ้าของคัก แต่ว่า
ถึกเป็นถึก
ว่าบรรดาซุ่มเด็กซี่ก็จะเฝ้าเสียหลาย
อืม
ครับ
พอพอถึงว่าเราพอจะว่ากันแนวนั้นแนวนี้ว่าอยากนี่ แต่ว่าว่าเจ้าของนี่มั่นใจละ
มันก็ อืม
มั่นใจก็เจ้าของเอง
เออมันตัว
ครับ
มั่นใจเจ้าของเอง
เจ้าของเอง
แต่ว่าพี่น้อง FC เนี่ยก็ให้เพื่อนพิจารณาเอาเนาะ
ครับ
พิจารณาเอา
นะครับ
ถ้ามันบ่ถือก็อย่าว่ากันเนาะ
แมน
ครับ
เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ
แต่ว่าแอดมินนี่มื้อนี้นำหาพ่อใหญ่
เออ
<laughs> พ่อใหญ่เหียนเนาะซื้อเหรียญเราพ่อใหญ่สมพงษ์นี่เบิดมือ
ถ้าเก่ามา หางวดมันก็บ่พลาดจักงวดแล้วล่ะหางวดหกงวดบ่พลาดจักงวดดีล่ะ
ครับ
บ่พลาดจักงวด
งวด งวดนี้ได้ได้คือยังลอตเตอรี่ ได้จักใบแล้ว
ย้ายซื้อไว้เท่าใดพูดนี่นี่ข้อยมีแต่ซื้อหัวใจดินตัวได้ออกปั๊บได้ปั๊บเลย
ซื้อได้ไตลุง
โอ้เอาซื้อไตรางไว้แล้ว
อืม
งวดนี้เอาเท่าไหร่มีคือว่ามีกระสุนแล้วมีหอกแล้ว
มีออกแล้วงวด
มี
เออ
นี้
หอกแล้ว
หมดพันกว่าบาทอยู่เลยล่ะ
โอ
โอ้้เบิดเป็นพันแล้วตัวเดียวเป็นพันอ่ะ
ตัวเดียวเนี่ย อ่า ตัวเดียวเป็นพันนี่ก็แสดงว่า
จังเลย จังจังจัง
ตัวอื่นบ่เอาเลยเอาตัวเดียวเป็นพันนี่พี่น้องเอ้ยถ้าถือ
เออ
ได้ตั้งหลักตั้งใจแล้วว่าสิ
มานี่ก็ เนาะ
เฮ็ดเอาซื้อสารมาให้เงาะ
โอ้ อืมอยากอยากตั้งศาลให้
อืม
ตั้งศาล
ผีเด็กน้อยเนาะ
เจ้าของตั้งใจไว้แล้ว
ครับ
ก็เลยสิเฮ็ดให้มันสมความเว้าเจ้าของ
เอาพี่น้อง FC เนาะ
เอาถ้าถ้างวดนี้ละถ้างวดนี้ถือนี่ FC เพิ่นก็สิตั้งศาลซอยคือกันละ
อืม
FC เพิ่นก็สิ
เป็นยังบุญอยุ่นแหล้ว
ครับ
อืม
เพิ่นก็สิมาตั้งซอยอยู่ มีเสียงรถแล่นนะเด้อพี่น้องเพราะว่า
อยู่ถนน
มาดัก มาดักเอาเราอยู่ถนนเลย ไปหาบ้านสามรอบแล้วมื้อนี่
โอ
ไปจอด้
เฮ็ดงานอยู่ทางออกบ้านเจียวบ้านฝรั่งตู้คนเนอมาลงไว้หั่นเลยมันบ่มีหม่องเซาห่มก็เลยเป็ด
ครับ อืม อืมว่าแม่นเฮ็ดอยู่หม่องเก่าไปนำหาเห็นแต่อัน
อ๋อพูดฟากไปอีก
เลี้ยวแล้วหม่องหัน
เห็นอยู่ตัวติดถนนดำ
ครับไปเฮ็ดหม่องใหม่แล้วเนาะมื้อนี้
เป็นหม้องนั้น
ครับ
มันต้องไปมื้อนี้แล้วมันบ่มีไฟฟ้าแล่นหาเชียงปั่นไฟหัวตะได้มากลับวังได้เนาะเอาเชียงปั่นไฟลงไว้ก็มาเนี่ย
แสดงว่าเราพันคูณพันไว้แล้วให้ให้เอี้ยวน้ำบ่งวดนี่ <laughs> ให้หันบ่ ไปไปหาไปหาเอาเองเนาะ
เห็นโหด
อืม
เอาย้ำความมั่นใจ ให้พี่น้อง FC จากอีกจักน้อยนะครับผม ตัวใดนะ
สี่ห้า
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 ถ้ามักเลขสามตัวก็เจ็ดสี่ห้า
เจ็ด
นี่
สี่ห้าอ่ะพี่น้อง
สี่ห้า
จับใส่กันเอา
จับใส่กันเอาเด้อแนวทางนะครับ พ่อสมพงษ์ผีเด็กน้อยมาบอกนะครับสี่ห้าตัวเดียว
ความ มั่นใจเพราะมันใจเต็มร้อยเลยล่ะ
ครับเอา
ว่าเพิ่นเจ้าของเด้ดิ
อืม
ครับ
แต่ว่าผู้อื่นจักสิมั่นใจเท่าเจ้าของบ่เท่านั้นล่ะ
ครับผม
ครับมักก็จังค่อยเอาน้ำเนาะ
เออมันก็จังค่อยเอา
ครับ
อย่าเฝ้าเสียคักหลาย
ครับ
เพิ่นว่าอันเลขสี่ห้านี่เป็นเลขที่ออกยากยากว่า
เลข
สามปีก็บ่พอเทื่อหนึ่งสี่ห้าเนี่ย
เลขอาถรรพ์
มันก็บ่แน่นะพ่อเนาะ
ไว้บ่แน่ดอก
บ่แน่
อ่ามันก็เป็นของบ่แน่บ่นอน
เพราะเลขงวดนี้สิบ่ออกต่ำสิบ่ออกสูง
อยู่กลางๆ
อืมอยู่กลางๆก็คือสี่ห้า
อยู่กลางๆ
ครับเอาพ่อสมพงษ์ขอบคุณหลายครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพ่อสมพงษ์ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
โชคดีโชคดี
ครับ